เนี่ยได้พูดถึงจุดจบ ของเลือดสีฟ้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดกันจาเนาะในเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วมีการบอกด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นเลือดสีฟ้า บางคนก็มีการแซวนะคะว่าเฮ้ยเลือดสีฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่คนนะ มันเป็นพวกมอดออะไรประมาณนี้คนก็เลยแซวกันนะก็โอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคุณอรรถกิจในหัวข้อการเมืองอันนี้นิดนึง คุณใบตองแห้งบอกว่าจุดจบเลือดสีฟ้า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่สูญพันธุ์นะแต่อุดมการณ์เลือดสีฟ้าไหลจุดๆเนี่ยไม่มีที่ไปแล้ว พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังมีสสที่ได้มาด้วยระบบอุปถัมภ์ด้วยตัวบุคคล แต่ไม่มีอีกแล้วคนใต้รักชวนรักในหัว คนในเมืองรักอภิสิทธิ์ คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเลือดสีฟ้ารักพรรคเหลือเพียงแค่ 900,000 แยกออกไปเนี่ยก็เป็นเพียงแค่พรรคต่ำกว่า 5 เลือดสีฟ้าที่ไหลไม่หยุด ไหลไปไหนเอ่ย พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้กรรมการบริหารชุดใหม่สูญสิ้นซึ่งอุดมการณ์ หรือว่าอุดมการณ์นั้นมันเสียหายไปนานแล้ว ยอมรับกันตรงๆเถอะ ผลเลือกตั้งฟ้องชัดๆพรรคประชาธิปัตย์ได้ปาร์ตี้ลิสต์แค่3คนนะคะก็คือคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์นี่คือระดับ top แล้วนะ top สุดๆแล้วนะ top 3คนนี้ ได้คะแนนเพียงแค่ 925,349 คะแนน นั่นก็คือคะแนนนิยมของพรรค จากคนที่มีการกรีดเลือดออกมาเป็นสีฟ้าจนกระทั่งวันตาย ขณะที่สสเขต 22 สสสามารถชนะด้วยตัวของเขาเอง แม้กระทั่งสสใต้ก็ไม่สามารถที่จะพึ่งกระแสพรรค ไม่มีอีกต่อไปแล้วกระแสคนใต้รักชวน คนกรุงรักอภิสิทธิ์ คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ด้ามขวาน ก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติเอาไปกินเกือบหมดเลย อุดมการณ์อาจยังมีแต่ขายไม่ออก จะให้ 21 สสกอดอุดมการณ์เดิมต่อไปได้หรือไม่ จากพรรคที่เกิน 150 กลายเป็นพรรคครึ่งร้อย พรรคเสียวร้อย อยู่อย่างนี้มีแต่ตายกับตาย เอาอภิสิทธิ์กลับมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรในพรรคเลยเพราะว่าตอนนี้ชื่อเสียงอภิสิทธิ์ก็เอาตัวเองไม่รอด เพิ่งจะมีการย้ายพรรคไปไม่ครบปี ถ้าจะโหวตให้กับมาดามเดีย ก็ไม่ไหวเพราะว่าบารมีก็ไม่ถึง แล้วมาบอกว่านี่คือผู้สืบทอดอุดมการณ์ของบรรพชนอย่างนั้นหรือ แต่ชาวเลือดสีฟ้าก็ไม่ยอมรับความเป็นจริง แห่ทัวร์ลงไปที่เฉลิมชัย แล้วก็เดชอิศ อยากที่จะขับ 22 สส ให้ไปตั้งพรรคใหม่ซะ แล้วให้อภิสิทธิ์กับพวกบรรดา ผู้สมัครสอบตกทั้งหลายได้กลับมายึดแม่พระธรณีบีบมวยผม ยึดอาคารที่ชวนหลีกภัยนั่งเฝ้าอยู่ชั้นบน แม้เหลือสสเพียง4คนก็สุดแสนจะภาคภูมิใจ ยอมรับเสียเถอะว่า อุดมการณ์ประชาธิปไตย อุดมการณ์ประชาธิปัตย์ ที่เคยพูดกันนั้นมันไม่สามารถที่จะจูงใจ ให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นได้แล้ว ตั้งแต่ในยุคของชวน1ชวน2ถูกวิจารณ์เอาดีเข้าตัวเอาชัวร์ให้คนอื่น จนกระทั่งมาถึงยุคของอภิสิทธิ์ที่มีดีแค่ปาก มีดีแค่พูด ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องของผลงาน แต่หมายถึงการอวดอ้างตนว่าเป็นคนดี ประชาธิปไตยสุจริต แล้วก็โดนสวนเสมอว่าดัดจริตแทน พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำมาโดยตลอดตั้งแต่การบอยคอตเลือกตั้ง2ครั้ง ตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยก็ถูกประณาม ว่าตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร การปราบมวลชนคนเสื้อแดงในปี 53 กระทั่งคนของพรรคได้ออกมาตั้งกปปส.เป่านกหวีด ปิดเมือง ขัดขวางการเลือกตั้งในปี 57 แต่ตอนนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นศูนย์รวมของคนที่เกลียดทักษิณ คนแอนตี้เพื่อไทย ซึ่งไม่มีตัวเลือกอื่นเลย จนกระทั่งมีอหต.เข้ามา รัฐประหาร 49 เนี่ยถือว่าเสียของมากเลย เพราะว่าในมุมมองของอำนาจอนุรักษ์นิยม ไม่น่าเลย ไม่น่าฝากความหวังไว้กับรัฐบาลของอภิสิทธิ์เลย เลือกตั้งในปี 62 คสช.จึงได้กวาดต้อนนักการเมืองมาตั้งพรรคกันซะเอง ประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในขณะที่อภิสิทธิ์นี้อย่างหล่อเลย ไม่เอาประยุทธ์ แต่ในสายตาของมวลชนอนุรักษ์ การต่อสู้กับทักษิณมีแต่ประยุทธ์เท่านั้นที่จะสามารถเอาอยู่ ยิ่งเกิดในกรณีของไทยรักษาชาติ มวลชนอนุรักษ์เนี่ยยิ่งโกรธควันออกหูเลยทีเดียว ฐานคะแนนจึงขวาหันเทให้กับพรรคพลังประชารัฐ ฉีดยาฆ่า ประชาธิปัตย์ตายเป็นเบือตั้งแต่กรุงเทพถึงด้ามขวาน เท่านั้นยังไม่พอ พรรคประชาธิปัตย์ยังคงกลับคำร่วมรัฐบาลกับอหต.อภิสิทธิ์จึงต้องลาออกทั้งหัวหน้าแล้วก็สสด้วย โดยมีการอ้างร่วมรัฐบาลเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งสุดท้ายก็สามารถแก้ได้เพียงแค่เรื่องเดียว ระบบเลือกตั้งพิกลพิการทั้งเขตทั้งเบอร์ ประชาธิปัตย์เนี่ยตกต่ำมาโดยตลอดเลย แต่ไม่เห็นตัวเองไม่เคยยอมรับ จนกระทั่งทำนิวลุคนะคะ เลือกตั้งปี 66 อหต.มีการตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ กวาดประชาธิปัตย์สายกปปส.กวาดยกฐานเสียงไปเลยอนุรักษ์ 4.7 ล้านเสียง ในขณะที่คนชนชั้นกลาง แล้วก็ในเมืองซึ่งต้องการที่จะเห็นการเมืองดีก็หมดศรัทธากับพรรคสีฟ้า แล้วหันไปซบอกพรรคสีส้มพรรคก้าวไกลถล่มทลาย ประชาธิปัตย์ในวันนี้เหลืออะไรบ้างล่ะ จึงต้องประเมินตัวเองให้ดี หากจะฝืนชะตาโกงความตาย ในปีกหนึ่งเหลือ ในปีกหนึ่งเนี่ยเหลือนะคะ 21 สส ซึ่งชนะการเลือกตั้งด้วยตัวบุคคล แม้จะมีฐานเสียงของพรรคแต่ก็ถือว่าน้อยมาก แทบไม่มีนัยยะสำคัญอะไรเลย เช่นเดชอิศเนี่ย 5.4 หมื่น ทิ้งอันดับลงมานะคะก็คือ 2 4 หมื่น ทิ้งอันดับ 2 นะคะประมาณ 40,000 คะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะคะ 1.6 หมื่น ด้วยวิถีการเมืองบ้านใหญ่ระบบอุปถัมภ์ไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ชาติไทยพัฒนา จึงต้องมีการหาทางเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อหางบประมาณโครงการในการพัฒนาพื้นที่ ส่วนอีกปีกหนึ่งเนี่ยก็เหลือเพียงแค่ผู้เฒ่านั่งเป็นตอ กับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะ 900,000 เป็นพรรคที่ต่ำกว่า 5 เลือดสีฟ้าที่ไหลออกไปโดยที่ว่าไม่มีศักยภาพ ในการตั้งพรรคใหม่โดยเฉพาะเมื่ออภิสิทธิ์ได้ประกาศ ว่าเลือดนั้นเป็นสีฟ้าจนวันตาย รอวันให้ตกต่ำแล้วจะกลับมาอย่างนั้นหรือ รอเวลาไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วระส่ำระสายอย่างนั้นหรือ รอใกล้เลือกตั้งสสย้ายพรรคหนีหรือเปล่า รอรวมไทยสร้างชาติถล่มสลายแล้วล่มสลายแล้วเนี่ยจะได้คะแนนเสียงกลับมาหรือเปล่า ไม่ง่ายเลยสักข้อไม่ง่ายเลยนะกับหนทางที่ให้เลือก สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยพลิกผัน อย่างไรก็ไม่สามารถที่จะเข้าทางประชาธิปัตย์ แม้ว่าพรรคอนุรักษ์นิยมยังมีที่ยืนในการเมืองไทย แต่ก็คงจะต้องให้รวมไทยสร้างชาตินั้นเสื่อม ก็อาจจะมีพรรคใหม่ คนหน้าใหม่สดกว่าเนียนกว่า มาแย่งคนรุ่นเก่าจากพรรคประชาธิปัตย์ มาแย่งฐานคนชนชั้นกลางจากพรรคก้าวไกล ประชาธิปัตย์เนี่ยจึงอาจจะกลายเป็นพรรคท้องถิ่น เป็นพรรคการเมืองระบบอุปถัมภ์แบบเดียวกับภูมิใจไทย ชาติไทย พลังประชารัฐ แต่อำนาจในการต่อรองนี้น้อยกว่า อย่าคิดว่าเวลาชีวิตของเราตกต่ำแล้วจะตกต่ำลงไม่ได้อีก ดูอย่างพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวอย่าง ชาวโลกออนไลน์ได้มีการเปรียบเปรย ชาวเลือดสีฟ้าก็ควรจะคิดด้วยว่ายังสามารถจะตกต่ำลงกว่านี้ได้อีก บทเรียนของพรรคประชาธิปัตย์พูดผิวเผินก็คือเป็นอนุรักษ์นิยมแต่ไม่สามารถที่จะไปได้สุด เรียกหามาตรา 7 แล้วก็บอยคอตการเลือกตั้ง แต่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี 60 แล้วก็ไม่เอาอหต.ด้วย แต่พูดให้ถึงแก่นก็คือเป็นเจ้าหลักการที่ไม่ยึดหลักการ อวดว่าสู้เผด็จการแต่หวังพึ่งรัฐประหารตุลาการ เพื่อที่จะกำจัดคู่แข่ง บางคนบอกว่าพรรคก้าวไกลดูเอาไว้ อย่าดัดจริตอ้างการเมืองดี ไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่บางคนก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยให้ดูเอาไว้ ประชาธิปัตย์เนี่ยกลับคำไม่เอาประยุทธ์ อดใจรอไว้พิสูจน์กัน ก็แสดงว่าอาจจะมีความแฝงอยู่นะคะ ว่านอกจากจะมีความ เป็นจุดจบของเลือดสีฟ้าแล้วก็อาจจะมีจุดจบของเลือดสีแดงด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าก็ตบัดสัตว์ กลับคำอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นบทความ ของคุณใบตองแห้งนะคะ ที่เป็นจุดจบของพรรคสีฟ้าเนี่ยแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะ คุณเห็นด้วยไหมเอ่ย นะคะ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้จ้า ก็อันนี้นะคะก็เป็นความคืบหน้าที่เรานำมาฝากกันสั้นๆนะคะ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาที นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่า ใครนะคะยัง